เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเทพครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเทพเขานำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง เมื่อครั้งที่เขาได้มีโอกาสไปบวชอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ย้อนกลับไปครับ เมื่อราวๆหกปีที่แล้ว รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงก่อนโควิดไม่นานละมั้ง คุณเทพเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอายุได้ ยี่สิบห้า ครับ หรือว่าตอนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัยเบญจเพสนั่นแหละ มันเป็นช่วงวัยที่หน้าที่การงานของคุณเทพเริ่มมั่นคง อะไรหลายๆอย่างในชีวิตก็เริ่มประสบความสำเร็จไปบ้างแล้ว ตัวเขาก็เลยมีความคิดที่อยากจะบวชขึ้นมา เพราะว่าการบวชเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ ว่าอย่างน้อยเลย หนึ่งชีวิตเขาต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ให้ได้ ซึ่งด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรอะเนาะ ในเรื่องงานสามารถลาได้ใช้วันหยุดลาบวชอะไรก็ว่ากันไป บวกกับพ่อแม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าทุกคนต่างพูดครับ ว่าไม่มีช่วงชีวิตไหนเหมาะสมเท่าตอนนี้แล้ว เพราะว่าชีวิตของคุณเทพในวัยนั้นมันแทบจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เพราะงั้นทุกอย่างมันก็ดูเป็นใจไปทั้งนั้น ไม่นานครับ หลังจากที่คุณเทพคุยตกลงกับพ่อแม่แล้วก็ทางครอบครัวเรียบร้อยแล้ว พ่อแม่ท่านก็เป็นธุระจัดหาวัดให้นะครับ แล้วก็ติดต่อกับเจ้าอาวาสที่รู้จักให้ ซึ่งวัดที่ครอบครัวคุณเทพนับถือ แล้วก็มักจะแวะเวียนไปทำบุญอยู่บ่อยๆ มันจะเป็นวัดป่าเก่าแก่ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปไม่มาก แล้วก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าเล็กๆ ซึ่งพอคุณเทพทำเรื่องลางานกับที่ทำงานได้ ตัวเขาก็เริ่มกลับมาเก็บข้าวของที่บ้าน แล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปยังวัดป่าแห่งนั้น เพียงแต่ว่าในคืนก่อนวันออกเดินทางคืนเดียว คุณเทพเขาดันฝันแปลกๆ เขาฝันเหมือนเห็นผู้ชายร่างครึ่งท่อนคนหนึ่งกำลังนอนจมกองโลหิตอยู่ใต้รถของคุณเทพ ในฝันเนี่ยมันเป็นฝันที่ดูน่ากลัวมากๆ เพราะว่าตัวเขาเองเห็นใบหน้าของชายปริศนาในฝันได้อย่างชัดเจน เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนไม่หนุ่มไม่แก่ แถมผมยาวเล็กน้อย ก็มีปานดำจางๆอยู่ครึ่งใบหน้าซีกขวายังเห็นได้ชัดเจน ซึ่งในฝันครั้งนั้นน่ะนะครับ คุณเทพเห็นเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีดำ โดยสายตาของชายปริศนาคนนั้นที่โผล่หัวพ้นออกมาจากใต้ท้องรถที่คุณเทพขับอยู่ สายตาของเขาดวงตาของเขามันดำมืดสนิทไปทั้งลูกตา มันดูน่าสยดสยองมากๆเลย ซึ่งพอคุณเทพเขาฝันแบบนั้นครับ หลังจากที่ฝันมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความตกใจ ฝันแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกไม่ดีนะครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เขาก็เลยตัดสินใจลุกจากที่นอนแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ ก่อนจะเดินกลับมาที่เตียงแล้วก็นั่งสวดมนต์กับหมอนตัวเองอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งรู้สึกดีขึ้น และจากนั้นก็หลับต่อ ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็เช้ามืดแล้วครับโดยที่มีคุณแม่มาปลุกให้ไปอาบน้ำแต่งตัว ในวันนั้นคุณเทพกับครอบครัวเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ตัวเขาอาสาเป็นคนขับรถเหมือนทุกทีเพราะว่าเขาไม่อยากให้พ่อแม่เหนื่อยครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนขนของขึ้นรถกันเรียบร้อยคุณเทพก็ออกรถจากบ้านโดยมีคุณพ่อนั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับ ส่วนคุณแม่กับน้องสาวนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลัง ด้วยความที่ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเนาะ มันก็เลยทำให้รถบนถนนค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีรถติดมากนัก คุณเทพในตอนนั้นเขาขับรถตามทางไปเรื่อยๆ โดยที่ปกติแล้วจากระยะเวลานะครับถ้าเกิดขับรถตรงไปยังวัดป่าแห่งนั้น มันจะใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ แต่พอเวลาผ่านไปได้จนเกือบสิบโมง คุณเทพดันเห็นว่าที่ถนนด้านหน้ามีรถบนถนนเริ่มติดกันหนาแน่นแบบแปลกๆตอนแรกเขาก็คิดว่ามันอาจจะมีงานก่อสร้างหรือว่าทำถนนอะไรหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นพอขับต่อมาได้อีกพักหนึ่งตัวเขาก็เหลือบไปเห็นว่าที่ทางด้านหน้าห่างจากจุดที่รถคุณเทพจอดติดอยู่ ห่างไปไม่กี่เมตรเท่านั้น มันมีรถบรรทุกคันใหญ่จอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ข้างทาง โดยที่ด้านหลังรถบรรทุกคันนั้นมันก็มีรถเก๋งสีขาวคล้ายกับรถของคุณเทพจอดอยู่ในสภาพที่กระโปรงด้านหน้าหายไปซีกหนึ่ง พอเห็นแบบนั้นครับเขาก็รู้ได้ในทันที ว่าด้านหน้ามันต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถติดก็ได้ ซึ่งหลังจากนั้นรถของคุณเทพก็ไหลตามทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรถของเขาผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุของรถบรรทุกไม้ แล้วก็ผ่านรถเก๋งคันนั้นไป ก่อนที่สายตาของเขาจะเหลือบไปเห็นว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินพุ่งตัวออกมาจากด้านหลังรถบรรทุกคันนั้น แล้วก็เดินตรงมายังจุดที่รถของคุณเทพอยู่ ชายคนนั้นเป็นชายในชุดเชิ้ตสีดำ แล้วก็ใช่ครับผู้ชายคนนั้นเขามีปานดำที่ใบหน้าครึ่งซีกขวา เขาคือคนเดียวกันกับผู้ชายปริศนาที่คุณเทพเจอในฝันเมื่อคืน ผู้ชายคนนั้นเขาเดินพุ่งตัวมาหาคุณเทพอย่างไว ก่อนจะทำท่าทางยกมือโบกไปโบกมาคล้ายกับเขากำลังขอความช่วยเหลือ พร้อมกับตะโกนเสียงทุ้มดังต่ำ ซึ่งไอเสียงเสียงนั้นคุณเทพก็ดันได้ยินอยู่คนเดียว เขาได้ยินชัดว่าชายคนนั้นเขาตะโกนบอกว่า พี่ผมเจ็บ ช่วยผมด้วย คุณเทพพอได้ยินแบบนั้นครับเขาก็ร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ เพราะว่าไอ้เสียงที่ว่านี้มันเหมือนดังอยู่ข้างหูเขาก็เลยตะโกนออกมาว่าเฮ้ยเสียงดังลั่นรถไปหมด จนกระทั่งคนในรถทั้งพ่อแม่ทั้งน้องสาวที่นั่งมาด้วยก็ตกใจไปตามๆกัน โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพ่อก็ถาม ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งในวินาทีนั้นครับคุณเทพเองที่ยังคงตกใจอยู่ สายตาของเขาก็เอาแต่มองไปที่กระจกหลัง แล้วก็เห็นผู้ชายเสื้อดำคนนั้นพยายามวิ่งตามรถมาแบบติดๆคุณเทพก็เลยหันไปบอกพ่อ ว่าพ่อพ่อไม่เห็นผู้ชายคนนั้นเหรอที่ใส่เสื้อสีดำที่กำลังวิ่งตามรถเรามาน่ะ ซึ่งทันทีที่พ่อได้ยินแบบนั้นครับพ่อก็พยายามมองนะหันซ้ายหันขวามองกระจกข้างมองกระจกมองหลัง แต่พ่อก็ทำหน้างงๆแล้วก็พูดขึ้นมา ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นแค่รถบรรทุกกับรถเก๋งสีขาวที่เกิดอุบัติเหตุ เท่านั้นแหละครับคุณเทพเขารู้ได้ในทันที ว่าไอ้เรื่องของชายคนนี้มันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน คุณเทพเขาพยายามคุมสติตัวเองแล้วก็ไหลรถไปตามข้างทางอย่างช้าๆโดยที่ในระหว่างนั้นสายตาของเขาก็พยายามเหลือบมองที่กระจกมองหลังอยู่ตลอด ซึ่งในบางจังหวะนะครับเขาก็เห็นผู้ชายคนนั้นเนี่ยวิ่งแทรกตัวรถมาจากด้านหลังด้วยความเร็ว หรือบางทีชายคนนั้นก็มายืนกวักมือเรียกตามข้างทาง คุณเทพเขาพยายามตั้งสติประคองสติตัวเองจนกระทั่งไปถึงวัดจนได้ ซึ่งพอถึงวัดเขาก็โล่งใจได้เปลาะหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับสบายใจซะทีเดียว เพราะว่าความรู้สึกในใจของเขาลึกๆแล้วเขาก็รู้ ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งหลังจากที่คุณเทพเข้าไปด้านในศาลาเขาก็เห็นว่าข้าวของที่จัดเตรียมในการบวชถูกเตรียมเอาไว้หมดแล้ว โดยที่หลังจากนั้นเจ้าอาวาสรูปที่พ่อแม่คุณเทพรู้จักก็เรียกท่านทั้งสองคนไปคุยนะครับ โดยให้คุณเทพรออยู่ด้านนอก ซึ่งในตอนนั้นคุณเทพเองก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่คุยกับเจ้าอาวาสยังไง แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีบวชเนี่ยแหละ จนกระทั่งหลังจากนั้นรู้สึกจะราวๆสิบห้านาทีเองมั้ง พอพ่อแม่เดินออกมาจากศาลาเนี่ยแม่ก็บอกกับคุณเทพว่า วันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสยังไม่ให้บวชนะ ท่านบอกให้รอวันพรุ่งนี้ก่อนช่วงเช้ามืด แต่ว่าคืนนี้ให้เทพนอนอยู่ที่วัดป่าเลย คุณเทพในตอนนั้นครับพอได้ยินสิ่งที่แม่ท่านพูด ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก พยายามถามหาเหตุผลจากแม่ไป แต่แม่ก็บอกว่าวันนี้มันฤกษ์ไม่ดีอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเขาดูฤกษ์กันไว้แล้วอะครับคุณผู้ฟัง คุณเทพเองที่เป็นเด็กเนาะเขาก็เลยเอออตามแม่ไปแบบไม่ได้ติดอะไร ซึ่งในคืนวันนั้นคุณเทพก็ได้ขึ้นไปนอนที่กุฏิวัด เป็นกุฏิเปล่านะครับ ไม่มีใครนอนอยู่ แล้วก็เตรียมตัวรอบวชในเช้าวันรุ่งขึ้น ส่วนพ่อแม่ก็กลับบ้านกันไปก่อน และจะมาอีกทีนึงก็คือรุ่งเช้าเลย ในคืนวันนั้นคุณเทพเขาบอกว่า หลังจากที่เขาซ้อมสวดมนต์ที่ต้องใช้ในพิธีบวชจนเสร็จเรียบร้อย ตัวเขาก็อาบน้ำก่อนจะขอตัวขึ้นกุฏิไปนอน โดยที่ภายในกุฏิมันก็เหมือนกุฏิของวัดป่าทั่วๆไปเลยครับ เป็นไม้มีใต้ถุนสูงดูเงียบสงบดี คุณเทพเขาล้มตัวนอนไปพร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาเล่น นอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาสักพักหนึ่ง เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ที่ล่างกุฏิ และด้วยความที่มันเป็นวัดป่าเนาะ บริเวณโดยรอบกุฏิมันเป็นพื้นหญ้าครับ เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยได้ยินเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินไปเดินมาฝึบฝับฝึบฝับ คล้ายกับคนเดินวนไปวนมาอยู่รอบกุฏิ คุณเทพในตอนนั้นเขานอนฟังเสียงที่ว่านี้อยู่เกือบห้านาที แต่ว่าไอ้เสียงนี้ก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะเงียบลงเลย เขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างกุฏิเพื่อที่จะมองออกไปด้านนอก แต่ในวินาทีนั้นพอเขากดล็อกหน้าจอมือถือ มันก็เลยทำให้หน้าจอมือถือมันมืด พร้อมกับสะท้อนสิ่งที่อยู่ด้านหน้าให้คุณเทพเห็น ซึ่งคุณเทพเขาเห็นว่ามันมีผู้ชายปริศนาคนเดิมในเสื้อเชิ้ตสีดำ ชายคนนั้นเขากำลังนอนเอาหัวอิงไหล่ขวาของคุณเทพอยู่ พร้อมกับอ้าปากกว้างอยู่ข้างๆคุณเทพ ดวงตาของชายคนนั้นมันสีดำทั้งลูกตา สีดำแบบผิดมนุษย์มนา คุณเทพในตอนนั้นครับ ทันทีที่เห็นเงาสะท้อนของชายคนที่ว่านี้ ตัวเขาก็ร้องตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนจะกระโดดลุกขึ้นมาจากที่นอน โดยที่มือทั้งสองข้างก็พยายามปัดป่ายที่ไหล่ของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ไอ้เสียงคนเดินไปมาอยู่ใต้กุฏิมันก็ดังอย่างต่อเนื่องดังไม่หยุดเลย และจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่รับรู้นี้เนี่ยแหละ ด้วยความกลัวครับ คุณเทพก็เลยตัดสินใจนั่งสวดมนต์อีกครั้ง พยายามตั้งสติให้ได้มากที่สุด แต่แล้วจู่ๆเขาดันได้ยินเสียงกระซิบขึ้นมาที่ข้างหู พี่ผมเจ็บ ช่วยผมด้วย เท่านั้นแหละครับ เขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาก้มตัวนอนลงไปคุดคู้อยู่ที่เตียง แล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปง พร้อมกับเอามือทั้งสองข้างปิดหูเอาไว้ โดยที่ปากของเขาก็ยังคงท่องบทสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้น ตัวเขาก็ผล็อยหลับไป ตื่นมาอีกทีนึงก็คือในตอนเช้าตอนที่เจ้าอาวาสท่านมาเคาะประตูหน้ากุฏิเรียกเนี่ยแหละ เวลาในตอนนั้นมันคือเช้ามืดครับ อาจจะยังไม่ถึงตีห้าดีด้วยซ้ำ เจ้าอาวาสท่านมาเรียกแล้วก็ให้เข้าไปที่ศาลา และสั่งให้นั่งสวดมนต์พร้อมกัน ซึ่งในจังหวะนั้นเอง ขณะที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเดินออกจากกุฏิไป คุณเทพก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าของตัวเอง ก่อนที่เรื่องราวที่มันน่ากลัวมันจะเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำอีก เพราะว่าหลังจากนั้นพอหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเดินพ้นกุฏิไป จู่ๆคุณเทพก็ได้ยินเป็นเสียงการเดินดังฝึบฝับอยู่ใต้กุฏิดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่หลังจากนั้นพอเขาก้าวเท้าลงจากกุฏิ สายตาของเขาก็เหลือบมองไปเห็นผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีดำคนเดิม ซึ่งคราวนี้เขามาในลักษณะที่กำลังนอนอยู่ที่พื้นใต้กุฏิ พร้อมกับกำลังใช้มือทั้งสองข้างกำลังตะเกียกตะกายพยายามมุ่งตรงมาทางคุณเทพ ที่น่ากลัวก็คือ ขาทั้งสองข้างของเขามันบิดเบี้ยวผิดรูป จนไม่สามารถใช้การได้ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ชายชุดดำคนนั้น พยายามใช้มือทั้งสองข้างตะเกียกตะกายคลานมากับพื้น ในตอนนั้นครับ คุณเทพที่เห็นภาพตรงหน้า เขาก็หยุดชะงักไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกจากกุฏิ แล้วก็ตรงตามหลวงพ่อเจ้าอาวาสไปยังศาลาวัด ในใจตอนนั้นเขาคิดว่าทำไมการบวชของเขามันถึงยุ่งยากขนาดนี้ มันมีแวบหนึ่งนะคิดเข้ามาในหัวว่าเขาไม่อยากจะบวชแล้วด้วยซ้ำ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ชีวิตก่อนหน้านี้คุณเทพชีวิตดีมาก ดีมาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยมาเจอเรื่องราวแปลกๆ อย่างเช่นเรื่องผีเรื่องโลกวิญญาณอะไรแบบนี้ โดยที่หลังจากนั้นพอเข้าไปสวดมนต์กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสเสร็จ ตัวเขาก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอมาให้กับหลวงพ่อท่านฟัง และหลังจากเล่าจบ หลวงพ่อท่านก็พูดขึ้นมาเปรยๆ ประมาณว่าคนจะบวชเนี่ยมันมีมารผจญเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และถ้าพ้นคืนนี้ไป หลวงพ่อรับประกันว่าทุกอย่างจะกลับมาดีเอง ซึ่งทันทีที่คุณเทพได้ยินแบบนั้นครับ เขาก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าคืนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเจออะไรอีกหรือเปล่า ท้ายที่สุดแล้วในวันนั้นคุณเทพเขาบวชจนสำเร็จนะครับ พ่อแม่กับน้องสาวก็มาที่งานโดยที่ไม่ได้มีญาติคนอื่นมาเลย คือเขาอยากจะบวชเงียบๆ ไม่มีงานแห่ ไม่มีงานฉลองอะไรทั้งนั้น และหลังจากที่เสร็จพิธีการบวช พ่อกับแม่และน้องสาวก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วก็ปล่อยให้พระใหม่อย่างคุณเทพอยู่ที่วัดแห่งนี้รูปเดียว ซึ่งในเย็นวันนั้นหลังจากที่คุณเทพทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อย ตัวเขาก็แยกตัวขึ้นไปนอนบนกุฏิตามเดิม ในคืนวันนั้นน่ะนะครับ เขาตั้งปณิธานเอาไว้แน่วแน่ละ ว่าถ้าเกิดเขาได้ยินเสียงหรือว่าได้เจออะไรแปลกๆ ตัวเขาจะพยายามทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็จะพยายามสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แทน ซึ่งหลังจากนั้นพอเขาสวดมนต์ก่อนนอนเสร็จ คุณเทพก็ล้มตัวนอนแล้วก็หลับไป มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตอนเขาได้ยินเสียงคนเดินฝึบฝับอยู่ด้านล่างกุฏิอีกครั้ง เช่นเดียวกันแบบเดียวกันกับเมื่อคืนไม่มีผิดเลย ในครั้งนี้ครับเขาพยายามตั้งสติให้มั่น แล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานไอ้เสียงฝึบฝับที่อยู่ด้านล่างกุฏิน่ะ มันจะเงียบหายไป แล้วก็แทนมาด้วยเสียงเท้าตึงตังเหมือนคนกำลังเดินขึ้นบันไดกุฏิมา คุณเทพในตอนนั้นเขาพยายามทำใจดีสู้เสือ แม้ว่าวินาทีนั้นเขาจะเริ่มหวั่นๆแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่หยุดสวดมนต์ โดยที่ไอเสียงก้าวเดินที่ว่านี้มันก็ยังคงดังต่อมาอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่มันจะมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็ตามมาด้วยเสียงเปิดประตูกุฏิดังขึ้น ในวินาทีนั้นครับ คุณเทพเขาหลับตาแน่น พยายามสวดมนต์ในใจอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่มันจะมีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาในกุฏิที่คุณเทพนอนอยู่ ซึ่งไอเสียงฝีเท้าที่ว่านี้เนี่ยมันแปลก คือมันไม่เหมือนกับจังหวะเท้าคนที่เดินปกติ เสียงมันดังเหมือนคนเดินแล้วหยุด เดินแล้วหยุด เดินห่างๆ และด้วยความอยากรู้ของเขาเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณเทพไม่สามารถต้านทานความอยากรู้ได้ เขาจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู และภาพที่เห็นก็คือผู้ชายคนเดิม เขามาในสภาพคล้ายกับตอนที่คุณเทพเห็นที่ด้านล่างกุฏิไม่มีผิด ภาพภาพนั้นมันคือมือทั้งสองข้างของเขาที่กำลังพยายามตะเกียกตะกายลากตัวเองมาให้เข้าใกล้คุณเทพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที ในขณะที่คุณเทพกำลังนั่งงงอยู่ ชายคนที่ว่านี้เขาก็พนมมือแล้วก็ก้มลงกราบคุณเทพ ในวินาทีนั้นครับ คุณเทพเขาบอกว่าด้วยความเป็นพระใหม่อะเนาะ สติเขาก็ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ เขาทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่จะได้แต่สวดมนต์แล้วก็ตัดสินใจพูดออกไป ว่าผมยกบุญให้ เท่านั้นครับ พอพูดจบปุ๊บ ชายคนที่ว่านี้จากที่ไม่มีขา จู่ๆเขาก็ยืนขึ้นมาได้เฉยเลย และมันก็น่าแปลก เพราะว่าไอ้ขาบิดเบี้ยวผิดรูปของเขาก่อนหน้านี้ มันดันมีเนื้อมีหนังขึ้นมา แล้วก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิม ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน ชายคนที่ว่านี้เขาจะเดินถอยหลัง แล้วก็ออกจากกุฏิคุณเทพไป ในวินาทีนั้นครับ ตัวเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย คือถ้าเรื่องมันไม่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นต่อหน้าต่อตาแบบนี้ คุณเทพไม่มีทางเชื่อแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วในคืนวันนั้นเขาก็หลับไปแบบที่ไม่เคยหลับสนิทแบบนี้มาก่อน จนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึง ประสบโอกาสนะครับ คุณเทพก็เล่าเรื่องที่เจอประสบการณ์ที่เจอเมื่อคืนให้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสฟัง ซึ่งหลวงพ่อท่านก็เมตตาสรุปให้ฟังง่ายๆ ว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนบวชใหม่ อย่างที่หลวงพ่อบอกแหละ ว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ ทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นปกติเอง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าหลังจากวันนั้นมาตั้งแต่วันที่บวชใหม่ จนกระทั่งวันที่สึกหาลาเพศออกมาเนี่ย เรื่องราวทุกอย่างในการบวชของคุณเทพไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่อย่างเดียว ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับ คุณเทพเขาก็บอกผม ว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผู้ชายคนนั้นทำไมเขาถึงมาเข้าฝันได้ และมันก็น่าแปลก เพราะว่าคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ เขามาเข้าฝันก่อนวันที่คุณเทพจะเจอรถเขาเกิดอุบัติเหตุวันหนึ่ง และถ้ามันเป็นแบบนั้นเท่ากับว่าวิญญาณของเขาก็ต้องออกมาเข้าฝันคุณเทพก่อนก่อนที่เขาจะเสีย ซึ่งตามปกติตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ แต่จนแล้วจนรอดด้วยความที่มันหาคำตอบไม่ได้ คุณเทพเองก็เลยต้องปล่อยเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องลี้ลับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาหาคำตอบไม่ได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โบราณเขาบอกนะครับคุณผู้ฟังว่าคนบวชใหม่ส่วนใหญ่จะเนื้อหอม เล่าเรื่องเกี่ยวกับพระบวชใหม่กี่รอบเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะ การบวชมันมักจะมีอุปสรรคเสมอไม่ว่าจะมีมากมีน้อยมีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือแม้แต่เรื่องที่มองไม่เห็น อย่างเรื่องนี้ของคุณเทพเนี่ยแหละ ส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าด้วยความเป็นคนไทยในศาสนาพุทธของผมเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมเชื่อนะครับคุณผู้ฟังว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ เรื่องเกี่ยวกับการขัดขวางในการบวชอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนบวชหรือว่าพระใหม่ท่านฝ่าไปได้แล้วก็ได้บวชจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นบุญใหญ่อะไรแบบนั้นไปเลย เออแปลกดีเหมือนกันนะครับ เห็นคุณเทพเขาบอกว่าตอนบวชยี่สิบห้าด้วยเนาะยี่สิบห้านี่ก็ลงล็อกเบญจเพสเลย อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้เจอเรื่องราวแบบนี้ได้ง่ายครับ ท้ายที่สุดแล้วก็จบดีนะ happy ending ผมคิดว่าไอ้ตอนที่คุณเทพแบบอุทิศบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีขาขึ้นมาทันทีเนี่ย มันอาจจะเป็นในว่าเขาได้รับบุญแล้วอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ